แต่ปอง
โม่
เสียงประมาณ
น่าจะชอบแบบนี้
เออออกมา
เอาเขาบอกไม่สนุกไม่เหรอ
เท่านี้แล้วกัน เออเท่าไหร่ดี
เพลิน
นะ
ไอ้โม่กับโม่กับไอ้ปองมาอยู่วะ
โอเคนะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่ Sunday วันนี้
แบมแบมน่าจะกินข้าว
เราจะมาเล่น
ปองได้ของขวัญ ยัง
Foxy Friday อัปเดตใหม่ เดี๋ยวผมพาไปดูอัปเดตนะครับ ไป พาไปดู
เดี๋ยวนึง
โอเคนะครับ อัปเดตก็จะมี แฮง นะครับ แล้วก็มีแบบผู้คุมทิกกี้นะครับ แล้วก็มีแฮงชาเลนั่นแหละ แล้วก็มีแบบตัว demo อะ ผมจะเล่นของแค่แมทเนตพอนะ แล้วก็ เอส บี สามสองออน เอ็น โอ เอ็น เออนั่นแหละครับ
ปองคุณ
มาเรามาเล่น Foxy Friday อัปเดตใหม่กันเลย เป็นอัปเดตของแฮงนะครับ มอนแฮงไป ก่อนที่เราจะไปเล่นนะครับ เราต้องซื้อท่ากันก่อนเลยนะ
ได้
ท่า ของแฮงนะครับ แฮง challenge นะครับ ก็ประมาณ
เออไอตัวหูฟังกับที่รองโน้ตบุ๊กอะ
นี่ฮะ ก็ประมาณ
ไอเป้ไม่เบิกกันนะให้
เล่นยืมเล่นทีจะปวดหัว
แปดร้อยห้าสิบเองครับ
บอกรอของ
พ่อค้าคาริ
ซื้อไปเลย
ท้ายเกมส่วนมากใช้อะไรพ่อค้าอันนี้พ่อค้าดาบโล่เอ้ยพ่อค้าขวานโล่หรือว่าพ่อค้าขวานคู่
จบ นี่ครับ ตังจะหมดแล้วโอ้เกมดี ตังจะหมดเกมดี
น้องอาเทน่าต้องเล่นเก่งนะครับ
จะให้กูหาคอมโมโง่ปะล่ะ
เพลงของแฮงอยู่นี่เลยนะฮะ
มันก็ไม่แพงนะ จอมีแล้วนี่
นี่นี่
งั้นธนูสั้นงั้นธนูสั้นอย่าเล่นครับ
โอ้ยโหลด นี่ฮะเพลงของแฮงเราก็เลือกไปเลยนะฮะเล่นโหมด insane แม่งเลย
มีแค่สองใบเท่ากับแมกนัมเดชตีธาตุน้ำแรงขึ้นแล้วใช่ไหม
เลือกดั้งเดิม
ใช่ครับแต่ก็ยังเบาอยู่
นี่อุ้ยท่าอย่าง
มัน
คุณไปตีธาตุน้ำเนี่ยคุณตีเหลือเท่า
เท่
เล็ก
ไหร่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคุณบวกยี่สิบคุณก็เป็นเก้าห้า
อี ใช่แล้วคอมมันแรงก็ทำไงดีอะมันต้องไปเด็ก
หลังจากอัพเลเวลสามแล้วทำอะไรต่อดีครับหาตัวอาวุธฟ้าบวกสี่
ท่าอย่างเท่
ดู
เปลี่ยนเสื้อขาวประดับบวกสามตัวคะแนนก่อน
เท่มาก
ทำดีไซน์เบ็ดเสร็จทำดีไซน์ที่หนึ่งยัง
เรามีตั้งแต่
ที่จับปัญญาไม่มีเวลครับ
บวกก็แล้วแต่
นิวเวลผมผมดูผมดูภาพแล้วผมรู้สึกว่ามันเออ
เท่จัด
ภาพมันหนักไปหนักหน่วงไปไม่รู้จะเข้าใจไหมภาพมันแบบว่าจริงจังอะ ผมไม่ชอบเล่นเกมภาพจริงจัง สำหรับยิ้มมาตอนไหนครับตอนไปหาน้ำแต่ละรอบครับ
แฮงมันมากนะ
อุ้มอุ้มไปไหน ไปไหนล่ะ
มันมาก
หึ ไปเลี้ยงเหรอ ใช่ไหมอ๋อ
ตัดตัดตัด
อ๋อเหรอ
ตัดตัดตัด
ฮะไปเลี้ยงไหม
ตัดตัดตัด
พี่เป้ไปอุ้มไปโรงเรียนใช่ไหม
ตัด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 
โอเคโอเคโอเคเย่เย่
ตัดตัด ผมจำได้นะจังหวะเพลงผมเคยเล่นไปแล้ว
ไปหมดแล้ว
โอเคนะ
ที่ดี เคิร์ฟดิจิตอล
ได้อยู่นะฮะ ไม่ค่อยยากมาก
เอ
ง่ายอยู่หมายความว่าอะไรฆ่าไป ร้อยกว่าตัว โอเค ตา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 
เหมือนกูเคย เดินละ
เออเหมือนกัน นาฬิกาปลุกเหมือนกันเตือนมึงอะเฮ้ยนาฬิกาเปิดมาทิ้งอะใส่แก้วให้มึงแล้วมึงอะทิ้ง
ลืมกดเลย
เสร็จแล้วบอกทำให้
โอเคนะครับเพลงแรกก็จบไปแล้วนะครับต่อไปเราไปเพลงต่อไปกันเลยนะครับ เพลงต่อไปนะก็อยู่ใกล้ๆเฮงเพลงเมื่อกี้เลย ครับ โอ้ย โอเค แล้วก็เล่นเพลงแรกเลยนะครับ พอเป็นโหมด ใส่บ้างมันโหมดนี้ดีกว่า เฮ้ยไม่ใช่แมปนี้
สรุป ดูหมดเลยนะ
โอ้อย่างดังเลย โอเค ไม่จะปรากฏเพิ่มทำไมวะ
ภาษา ของไทยว่า เดี๋ยวนะ ภาษา
โอเคนะครับ
เดี๋ยวนะ
ง่ายอยู่นะครับ ไม่มีอะไรยากเลยโอ้ยกดผิดเก่ง โอ้ย
เออไปไหนแล้ว
ท่าอย่างเท่ทุกคน ท่าอย่างเท่ ถือมีดถือถือไม้อ่ะ โอ้โหเท่เกิน
กูจะไม่รู้ไปเหรอวะ
ก็ยังไม่ โอ พี นะ แต่ก็จะ โอ พี แล้ว เย้ ง่ายมากนะ ตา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  อืมอืมอืมปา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 ม ยังไม่เคยเล่นมอนี้เลย
อืมอืม
ง่ายมาก จี จี Easy ผมว่าไอคนนี้ไอคนเมื่อกี้มันน่าจะแข่งกับผมแน่เลย
อันนี้ของดีทางหนุ่มๆนะครับไม่ต้องราคาหรอกครับไม่ต้องอะไรจากเงินที่ตัวเองใช้จ่ายไปครับ
โอเค
แล้วก็ ราคาที่ตัวเองพอใจจริงๆแล้วราคาที่อยากได้ครับก็อยู่ที่คนซื้อพอใจจะซื้อแล้วก็คนขายพอใจจะขายครับ ก็เลย คิดเลยนะครับ
ง่ายอยู่นะฮะ โอเคนะครับต่อไปเราไปเพลงต่อไปกันเลยเพลงต่อไปก็จะเป็นเพลงแบบ ไม่รู้แบบน่าจะเสียงดัง เพลงต่อไปก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ โอ้เสียงอย่างดัง แหลก เป็นอะไรวะเนี่ย โอ้เสียงไม่เท่ากันด้วย อะไรวะเนี่ยมันแหลกอ่ะ ผมจะรีใหม่นะ ผมเล่นเพลงนี้จบก่อนเดี๋ยวผมจะรี
พร้อมยัง
เพลงมันไม่เท่ากันอะ
พร้อมยัง
โอเคได้อยู่นะ
แฮร์รี่บอลวิสโทมัสแมนลุงทอมออสแบงค์เลเวอร์ออสนี่คือแฮร์รี่ใส่เบอร์ไหนแฮร์รี่ใส่สกิลครับ
อ้ายกดผิด หลอนปุ่ม
นี่กระดาวล่องใส่ใส่วัวสามหมาเน่าสองซีล่องสามสวัสดีครับ
จบแล้วนะครับ สำหรับ
วัวนี่คือบท
เพลงนี้
เอเอ ซี เคใช่ไหม
หูขอรีแป๊บนะครับมันแบบมันบั๊ก่
เอ อ
โอเคนะครับตอนนี้ผมก็มาใหม่แล้วนะครับ โอ้วัดวัดเดิม โอเค ตรงนี้ไม่เพื่อนเกมไม่มีสิทธิ์ มาเล่นกับข้า
มึงเข้ายังอ่ะมึงสร้างยังอ่ะ
โอเคนะครับ เข้าไปแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวเขาจะเลือกเพลงอื่นมา ไม่ให้ โอเค
มึงสร้างยัง
demo ใช่ไหมแบบนี้ demo เอ่อ นี่ไปเพลงที่สามกันเลย ดั้งเดิมด้วยนะครับ
ใครใครเป็นคนที นี่นี่มันนี่
เสียงอย่างดังเลย แล้วอะไรนะบลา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  นี่ก็พิมพ์บลาบลาบลาใส่ อะไรวะอยู่ดีก็อย่ามาบังดิ
วันนี้เราก็อยู่กับเกม Human
ไปเล
Human
ย
Human ที่อะไรวะ Human
โอเค
Fall Flat นะครับ
ปื๊บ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 
เกมนี้มัน ยังไงวะ ทำอะไร ยังไง
ปื๊บ
มีซ้ายนี่คือขวาใช่ไหม
ไม่รู้จะได้เสียงได้ยินเสียงผมหรือเปล่า เสียงเพลงมันจะดังมากอะจนแบบไม่ได้ยินเสียงผมเลยอะ
เทสเทสก่อนเทสเทสก่อน
ปึ๊บปึ๊บ
เทสมานี่ มานี่ มานี่
เปล่าเพลง เดี๋ยวไปตายไปตาย
มันกดมานี่นะ
ยังไม่ตายอะไรมันไม่มีกันเลยคือแบบยังไม่แบบยังไม่พลาดเลย จริงๆก็พลาดแล้วเลยสิบสี่ สิบห้าละสิบห้าละสิบหกละไอ้เบน ปึ๊บ
มามา
โอเค
เหมือนเกมมันจะให้เราอ่ะ ไอ้ขาวนี่คือใครนี่คือหมวก
แล้วผมลืมสังเกตว่ามันมีแบบ
ไอ้หมวกขาวนี่คือใคร
อะไรไม่รู้อยู่ข้างด้านหลังมันแบบเหมือนที่มัดผมอะ
ไอ้นี่คือใคร บอกกูทีไอ้หมวกขาวนี่คือใคร
พูดจะเสียเลย โอเคเพลงนี้ก็จบแล้วนะครับเราไปเพลงต่อไปก็คือเพลงผู้คุมทิก กันเลยนะครับผู้คุมทิกกี้นะไปนี่นะคะเพลง เพลงผู้คุมทิกกี้ก็จะอยู่ใกล้ๆบ๊อบกับแอนนี่เลยนะกดเพลงแรกกันเลย อุ้ยอย่างเท่ตัวดำ
มีมีสามคนใช่ไหมเนี่ยแล้วอีกอีกคนนึงไปไหนอะ
กดดัง ตกใจหมดเลย
แล้วอันนี้เป็นอะไร หนึ่งสองสามฮึบ
โอ้ยกดพลาด พลาดอีกอะ
ขึ้นยังไงวะมันกระโดดขึ้นยังไง
สวัสดีค่ะออบซิเดียน ประวัติศาสตร์หลายเรื่องที่เคยเรียนรู้มา เราอาจจะคิดว่าถูกต้องแม่นยำ แต่ความจริงแล้วไม่ใช่เสมอไป และการค้นพบวันต่อไปนี้ จะมาพลิกโฉมให้ประวัติศาสตร์ของมนุษย์เปลี่ยนไม่รู้สิ
วัดกูตกใจมาเลยนี่
ว้าว ชักอยากรู้แล้วสิว่าความจริงจะเป็นอย่างไร
อยู่ดีไม่กระโปรงมา
ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปเกาะหลังให้ดี แล้วไปเผือกกัน
โอเคนะครับก็จบไปแล้วล่ะเพลงผู้คุมที่อันที่หนึ่งนะครับ
สุสานแม่ลูกแฝดแห่งวัดย่า
ผมจะ
นักโบราณคดีที่มาขุดค้นหลุมศพบริเวณสุสานแห่งวัดย่า
เอ้ยจะกดออกทำไมนะออกไป
แทบจะต้องจมหลักฐานกัน
ไปเพลงต่อไปกันเลย
เนื่องจากมีการรักษาสภาพเอาไว้เป็นอย่างดี โดยฝังพร้อมกับของมีค่าทั้งแหวนทองประดับผมและสร้อยคอทำจากทองสำริดอีกจำนวนหนึ่ง
โอเคนะครับก็ มาเพลงต่อไปแล้วหนึ่งนาที
จากผลวิเคราะห์โครงกระดูกระบุไว้ว่า
เกือบสองนาที
เธออาจจะย้ายถิ่นฐานจากที่อื่นมายังภูมิภาคนี้ ซึ่งสถานะทางสังคมและการเสียชีวิตยังเป็นปริศนาอยู่ แต่ทว่าสิ่งของมีค่าเยอะขนาดนี้ คาดว่าแต่ละชีวิตคงจะอยู่กันอย่างไม่เบา
โอ้ ได้อยู่ละ เพลงก็ไม่ค่อยยากนะครับ เพลงก็แบบเหมือนเหมือนเหมือนเพลงเมื่อกี้แหละ รวมมันไม่มีความยากในตัวมันเลย ความยากในตัวมันเลยนะ มีความยากในตัวเลยเลยพลาดสี่ครับผม พอก่อนนะครับเดี๋ยวไม่งั้นคลิปจะยาวเกินไปนะครับก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับบ๊ายบายครับ